ผมอยากรวย มีเงินล้าน ผมไม่เคยปรึกษาพ่อผมเลย เพราะตั้งแต่เกิดมา ผมยังไม่เคยเห็นพ่อผมมีเงินล้านเลย ผมอยากสำเร็จเรื่องธุรกิจ ผมไม่เคยปรึกษาแม่ผมแม้แต่ครั้งเดียว เพราะแม่ผมร้านก๋วยเตี๋ยว แกยังทำไม่สำเร็จได้เลย แต่ถ้าเรื่องอาหารทำยังไงมีเทคนิคอะไรทำไงจะอร่อย ผมถามพ่อและแม่คนแรกในโลก และเป็นคนเดียวที่ผมเชื่อมือที่สุด ผมเห็นหลายคนมาก อยากสำเร็จ อยากรวย อยากทำธุรกิจ แต่เขาเลือกที่จะเอาเรื่องเหล่านี้ไปปรึกษาคนไม่เคยทำธุรกิจ ที่เจอบ่อย โคตรบ่อยเลยคือ อยากทำธุรกิจ พอให้คำแนะนำไปแล้ว จะตอบผมกลับมาว่า ขอปรึกษาครอบครัว ขอปรึกษาพ่อแม่ก่อน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนพูดคิดแบบนี้ ไม่ได้ทำและไม่สำเร็จ บางคนพ่อแม่รับราชการ กินเงินเดือนมาทั้งชีวิต ไม่เคยลงทุน ไม่เคยค้าขายอะไรเลย เขาก็จะบอกลูกเขาว่า เสี่ยง ไม่ดี อย่าทำ เพราะเขาไม่เคยทำ ไม่เคยรู้ เขาคิดไม่ผิดหรอก ที่เขาจะมองว่าสิ่งที่เขาไม่ถนัดมันน่ากลัว บางคนอยากทำธุรกิจ แต่ดันไปปรึกษาผัว ปรึกษาเพื่อนที่ยังไม่เคยทำธุรกิจ ไม่เคยสำเร็จ ก็จะได้คำตอบมาว่า คนทำเยอะแยะ คนเจ๊งเยอะ เก่งกว่าเรายังไม่รอดเลย ทำงานประจำแหละดีแล้ว ได้แน่ๆไม่เสี่ยง พูดง่ายๆ อยากสำเร็จ แต่กลับไปถามคนไม่เคยสำเร็จ มันจะไปบอกทางสำเร็จให้คุณได้ไง บางครั้ง ความสำเร็จมันก็เริ่มจาก คุณถามใคร ปรึกษาใคร ต้องดูดีๆด้วยนะ เดี๋ยวนี้พวกสำเร็จจอมปลอมเยอะ สำเร็จจากการสร้างภาพเยอะ เลือกจะปรึกษาใคร เลือกจะเชื่อใคร เลือกจะเดินตามใครดูให้ดีๆ ดูให้รอบคอบ เพราะมันมีผลต่ออนาคตคุณ เลือกต้นแบบผิด มันก็ผิดหมด เพี้ยนตั้งแต่ต้น แต่ก็อีกนั่นแหละ ต่อให้รอบข้างคุณมีแต่คนค้าน มีแต่คนไม่สำเร็จ ถ้าใจคุณเอา ก็สำเร็จ ต่อให้รอบข้างคุณรายล้อมด้วยคนสำเร็จ ใจคุณไม่เอา ไม่ทำตามที่เขาบอก เขาพาเดินนำ คุณไม่เดินตามเอง ก็ไม่สำเร็จ ทางลัดที่ดีที่สุด ถามคนสำเร็จ ปรึกษาคนสำเร็จ คนสำเร็จจริงๆทุกคนจิตใจดี พร้อม ยินดีที่จะบอกทาง เพราะเขารู้ดีว่าการไม่มีคนบอก การไม่มีใครให้คำปรึกษา มันเจ็บปวด คนสำเร็จจริงๆ อยากเห็นคนอื่นสำเร็จด้วย ส่วนคนสำเร็จแต่เปลือก มันจะไม่อยากเห็นใครได้ดีกว่าตัวเอง สิริทัศน์สมเสงี่ยม บทความนี้เขียนเมื่อ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เวลา สิบสองนาฬิกาสี่นาที